สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vine O Grow ในช่วงนี้หลายๆท่านก็อาจจะได้สัมผัสกับบรรยากาศหนาวแล้วนะครับ เพราะว่ามีลมหนาวเข้ามาแล้ว บรรยากาศตอนเช้านี้แบบเย็นสบายมากนะครับ แต่สำหรับบอนสีนะครับ เขาไม่ค่อยจะชอบฤดูหนาวเท่าไหร่ครับ เพราะว่าบรรยากาศที่บอนสีชอบนะครับ จะเป็นร้อนชื้นนะครับผม หลายๆท่านที่เพิ่งเริ่มเลี้ยงบอนสีใหม่ๆนะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้มีตู้อบบอนสี ฤดูหนาวแล้วนะครับ ก็บอนสีเขาก็จะยุบตัวไปนะครับ คือหมายถึงว่า เขาจะเหลือแต่หัวครับ ใบเขาจะไม่ค่อยมี ก็อย่าตกใจไปนะครับผมเขาไม่ได้ตายหรืออะไรนะครับ เป็น กลไกทางธรรมชาตินะครับผม มาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับผมวันนี้ห่างหายจากการรีวิวบอนสีไปนานมากนะครับ วันนี้จะพาทุกท่าน มาทำความรู้จักกับบอนสีที่มีชื่อว่า บอนสีราศีพฤษภนะครับ เป็นบอนสีตับราศีอีกต้นหนึ่งที่ในสวนของเรามีนะครับ แล้วก็นำมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันครับผม สำหรับราศีพฤษภนะครับ จัดเป็นบอนสีประเภทบอนกาบนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าบอนกาบเป็นยังไงนะครับ สำหรับบอนกาบเนี่ยลักษณะของก้านเขาเนี่ยจะแผ่นะครับ สำหรับใครที่จินตนาการไม่ออกก็เหมือน ก้านผักกาดนะครับ ก็จะแผ่ใหญ่ๆแบบนี้เลยแล้วครับ แล้วก็จะมีบริเวณส่วนนี้นะครับ เรียกว่าแข้งนะครับ นี่คือลักษณะของบอนกาบ แต่ว่าในบางครั้งแข้งเขาก็อาจจะหลุดได้นะครับนี่ครับ อย่างบางก้านเห็นไหมครับ จะไม่มีแข้งนะครับ มาดูที่ใบของเขากันนะครับสำหรับราศีพฤษภ ใบของเขานะครับ จะมีพื้นสีเขียวกับสีแดงอยู่นะครับ แล้วก็ ลักษณะของกระดูกเนี่ยครับชัดเจนมากกระดูกสีแดงครับผมนี่ แล้วก็มีเส้นสีแดง และบริเวณพื้นใบนะครับ ก็จะมี เม็ดสีแดงๆนะครับ เม็ดสีแดงๆใหญ่ๆกระจายอยู่ทั่วใบนะครับผม สีของแข้งก็จะเป็นสีเดียวกับสีของใบเลยนะครับผม สำหรับท่านที่ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงบอนสีสายพันธุ์ไหนดีนะครับ เพราะว่าบอนสีเนี่ยมีมากมายหลากหลายสายพันธุ์เหลือเกินนะครับ จะตามสายพันธุ์ใหม่ๆเนี่ยก็มีราคาสูงนะครับ อาจจะลองคิดเล่นๆดูก็ได้ครับว่าเราเกิดราศีไหนนะครับ แล้วก็ หาบอนสีประจำราศีนั้นมาลองเลี้ยงดูก็ได้ครับ เผื่อจะถูกใจ เพราะว่าบอนสีเนี่ยเขามี ตับราศีนะครับ น่าจะครบแล้วนะครับผม แล้วก็มีตับวันก็มีนะครับ วันจันทร์อังคารพุธอะไรแบบนี้ครับ แล้วก็ตับเดือนก็มีมกรากุมภามีนา เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ปีนักษัตริย์ก็มีนะครับ รู้สึกว่านะครับ แบบปีมะโรงอะไรพวกนี้ครับ ผมก็เห็นอยู่ และอีกหนึ่งภารกิจของวันนี้นะครับ หลังจากที่รีวิวบอนสีแล้ว ผมก็ได้ทำการ ผ่าหัวบอนสีนะครับ แยกเอาหัวไว้เพื่อที่จะไปทำการผ่าหัวต่อไป แล้วก็บางต้นก็มีแยกหน่อออกมาครับ อย่างนี้ครับ บอนสีหนุมานประสานกายนะครับ ก็ทำการผ่าหัวออกนะครับ แล้วก็แยกหน่อออกมาด้วย ชิ้นที่เราผ่าเราก็ต้องทาปูนแดงครับ เพื่อกันเชื้อราด้วยนะครับผม อันนี้ก็ ระหว่างรอผมก็ผึ่ง ให้ปูนแดงแห้งนะครับ ค่อยเอาลงดิน นี่ครับพามาดู หน่อของ หนุมานประสานกายนะครับ จริงๆเขาเป็นบอนป้ายนะครับ แต่ว่าอันเนี้ย เห็นไหมครับ ชิ้นหน่อของเขามีด่างขาวด้วยนะครับ ผมว่าแปลกอยู่ ผมก็เลยจะเก็บไว้ตั้งแม่ต่อไปนะครับผม เป็นต้นสุดท้ายเพราะว่าหนุมานประสานกายเนี่ยก็ขายไปหมดแล้วครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม แล้วก็ ขอให้มีความสุขกับฤดูหนาวนะครับ สวัสดีครับ